สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะนำ room control หรือรีโมทคอนโทรลแบบสายนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนรู้จักและวิธีการต่อใช้งานนะครับ ยี่ห้อนี้ก็จะเป็นของ อีโคโนนะครับ โดย อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีนะครับ กล่อง control นะครับนี่ครับ มีสายควบคุมนะครับ แล้วก็มีสายต่อจากกล่องไปตัว นี่ครับ control นะครับ ก็จะมี3ตัวหลักๆแค่นี้นะครับ ส่วนมาก รีโมทคอนโทรลแบบสายหรือ room control ตัวนี้ส่วนมากจะอยู่ในชุด คอยล์เย็น แบบตั้งหรือแขวนนะครับ จะอยู่ในแอร์ แบบตั้งหรือแขวนนะครับ หรือ แอร์ ใหญ่นี่เองนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการต่อใช้งานนะครับ โดยก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาดูที่ แผงวงจรก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากดูแผงเต็มนะครับ ก็ไปดูที่คลิปที่ผมทำไว้ก็ได้นะครับ วงจรแอร์บ้านนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราจะมาดูส่วนนี้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ครับพัด มอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นนะครับ แล้วก็ room control นะครับ แล้วส่วนนี้ครับแค่นี้พอครับ ดูนะครับ เส้นสีแดงคือ ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ220นะครับ หรือไฟ1เฟสนะครับ เส้นสีแดงก็คือ ชัดไหมครับ เส้นสีแดงก็คือเป็นลายนะครับ เส้นน้ำเงินเป็น neutral นะครับ วิ่งมานะครับลายวิ่งมา ลายก็วิ่งไปนะครับ แต่ทีนี้ว่าเราจาก room control เราก็ต่อลายเข้าลายนะครับN ไฟลบ เข้าไฟลบนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีอยู่3ตัวนะครับ ก็คือ com high medium low นะครับ com ก็ถ้าอยู่ในชุด room control ก็เป็น COM นะครับ high ก็จะมีเขียนไว้บอกอยู่นะอยู่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับ อันนี้คือ neutral ไฟ ลบนะครับ อันนี้คือ ลายหรือไฟบวกนะครับ ตัวนี้ครับ ชัดไหมครับ ตัวนี้ครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็น com นะครับ เป็น low speed ต่ำนะครับ medium นะครับ speed ปานกลางนะครับ แล้วก็ high speed สูงสุด แล้วก็สวิงนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสาย จำต่อไปตัว control นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับ ทีนี้ ของ ของมอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นก็จะมี low medium high นะครับ แล้วก็มีสาย ออกจาก cap run หรือว่าเป็นไฟ ไปครบวงจรที่ไฟลบหรือ neutral นะครับ low medium high ก็ต่อห้องกล่อง room นะครับ วันนี้มอเตอร์คอยล์เย็นไม่ได้เอามานะครับ เราก็มาดูที่สายครับ โดย สายเป็นสากลและมาตรฐานนะครับ ก็คือเรามาดูฝั่ง low low ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสายสีแดงนะครับ medium จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ high ก็เป็นสายสีดำนะครับ ส่วน S ก็จะเป็น ส่วนที่ต่อของ cap run พัดลมนะครับ ก็คือสายสีน้ำตาล แล้วก็ สายสีขาวคือเป็น run นะครับไปครบวงจรที่ไฟลบนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เราก็มาดูกันนะที่ ตัว room นะครับ นี่ครับ สายก็มีเพียงเท่านี้ครับ แต่ที่เราก็ จะมีอยู่ในชุดคอยล์ร้อนนะครับ ก็จะเป็น magnetic นี่ครับ เป็น magnetic อันนี้แม็กตัวเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาจำลองให้ดูครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับ room control แบบมีสายนะครับ นี่คือกล่อง room นะครับเรามาดูกันนะครับ กล่อง room นะครับ ก็จะมี นี่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไล่ทีละจุดนะครับ มี neutral หรือไฟลบนะครับ ชัดไหมครับนี่ครับ นี่คือลายนะครับ หรือไฟบวกนะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็น COMP COM นะครับ สายที่ไป magnetic นะครับ low medium high นะครับ ปรับ speed พัดลมนะนี่คือสวิงครับ ฝั่งนี้คือ สายที่จะไป ชุดควบคุมกล่องนี้นะครับ วิธีการต่อก็ง่ายๆครับ เอาไฟ line ของ neutral เข้านี้เลยครับ ไฟ line กับ neutral เข้านี้เลยนะครับ เป็นไฟหลักครับ หรือ แล้วทีนี้อีก2เส้นนะครับ เราจะไปต่อกันที่ไหนก็ได้นะฮะหรือต่อส่วนมากเขาจะต่อ ใน ชุดคอยล์เย็นนะครับ เป็นออกเป็น3ทางนะครับ วิ่งไป ที่ magnetic นะครับ magnetic ส่วนก็จะเป็น line ของ neutral นะครับ มารอกันที่นี่นะครับส่วนฝั่งที่เป็นสะพานตัวนี้ครับ ก็จะเป็นลายนะครับ ไฟลายอยู่นะครับ อันนี้คือ neutral นะครับ ลายก็คือไฟบวก neutral คือไฟลบนะครับ อันนี้คือเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองกัน ไปครับ line neutral ครับนี่คือ line เข้า line นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นภาพง่ายขึ้นครับ ต่อให้ดูครับ line เข้า line neutral เข้า neutral นะครับ neutral เข้า neutral Neutral ครับ neutral นี่ครับ neutral neutral ครับ neutral แล้ว ถือว่าเราสายนี่ครับ นี่ neutral นะครับนี่ลาย วิ่งเข้ามานี่ครับ ตรงสะพานนี้อยู่นี่ neutral นะครับ แล้วทีนี้ ไฟบ้านจะเข้ายังไง เข้าที่ชุดคอยเย็นจะใกล้กว่าครับไม่ต้องเดินสายไฟไกลเราก็ สมมติว่าไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านเราวิ่งมาเรามาต่อ เป็นจุด3ทางนี้ก็ได้ครับต่อตรงนี้ก็ได้ฮะนี่ครับไฟบ้านนะครับตรงไฟบ้านนะครับ3ทางนี้คือลาย เส้นนี้ก็ เป็น neutral นะครับนี่ครับมาต่ออย่างนี้ก็ได้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเป็น3ทาง หรือเราจะมา ต่อจุดนี้มันก็ได้ครับมาต่ออย่างนี้ก็ได้มาต่อตรงนี้ก็ได้จะเป็น3ทางแต่ละลายก็3ทางครับ neutral ก็3ทางครับนี่ต่ออย่างนี้ครับ นี่ จุดที่ใกล้ที่สุดไหนก็ได้ครับเพราะไฟก็จะไปรออยู่ที่ ชุดคอยร้อนครบวงจรแต่ยังไม่ครบวงจรนะครับไปรอลายของ neutral ไปรอแล้วครับแล้วชุดคอยเย็นก็ลาย neutral รออยู่นะครับนี่ครับ แล้วทีนี้ สายคอมนะครับ คอมก็คือ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับข้างบนนะครับเพื่อจะไปสั่งงาน ให้ชุดคอยร้อนทำงานนะครับ สายคอม นี่ครับ ตรงนี้นะครับ สายคอม จำไว้รอก็ได้ฮะ สายคอมนะครับอันนี้คือว่าเราทำหางปลาเสียบไปแล้วครับ สายคอมนะครับนี่ครับ อยู่ในชุด สายคอมก็จะวิ่งไป magnetic ที่คอยร้อนนะครับนี่ magnetic นะครับ คือเข้า เพื่อนๆถามว่าเข้าฝั่งนี้ได้ไหมก็ได้ครับหรือจะเข้าฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้ผมเราจะทำเป็น neutral รอไว้เลยครับเพื่อคอม สายคอมมีไฟเข้าเราจะแม่เหล็ก กดลวดทำงานแล้วก็สะพานไฟตัวนี้จะดูดเข้าไปครับไฟก็จะวิ่งเข้าไปครบวงจรฝั่งขาออกนะครับนี่ครับ คอยร้อนก็จะทำงานนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับเราก็ทำ neutral รอไว้เลยครับคือครบวงจรรอไว้เลยครับต่อจากนี้ครับ ต่อฝั่งนี้ก็ได้นะครับหรือต่อฝั่งข้างหน้าก็ได้ครับ นี่ครับ ครบวงจรแล้วครับ นี่ครับ นี่คือ neutral นะครับ มาต่อที่ ข้างล่างของ magnetic นะครับข้างๆ magnetic ครับเพื่อจะให้ขดลวดทำงานครบวงจรเราทำงานนะครับนี่ครับ ชุดที่ไปคอยล์ร้อนก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน สายสวิงนะครับก็จะ มาเข้าไปเส้นหนึ่งครับเข้าสวิงมากินที่ไฟเส้นหนึ่งครับ แต่ถ้าสาย low medium high ก็นี่ครับ เพื่อนๆก็เข้ามาเลยนะครับ low สายสีแดงนะครับ medium สีน้ำเงินนะครับ high สายสีดำนะครับ เข้าไปเลยครับตามนี้ครับ low medium high นะครับ แล้วก็ สาย สีน้ำตาลเป็น สายสีน้ำตาลเป็น สตาร์ทนะครับ สายสีขาวเป็น run แล้วมาครบวงจรที่ neutral นะครับ neutral เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะงงว่ามากินตรงไหนมาตรงไหนก็ได้ครับมาเอาตรงนี้ก็ได้หรือไปจำที่เดียวกันกับเส้นนี้ก็ได้ครับ เพื่อจะครบวงจรนะครับสายมอเตอร์พัดลมนะครับหมายถึงว่ามอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นนะครับนี่ครับ วันนี้ ไม่ได้เอานั้นมาให้ดูแล้วก็เราก็ต่อ สายชุด control ไปเลยนะครับ กับ ตัวควบคุมนะครับ นี่ครับก็เสียบไปเลยครับ เสียบด้านไหน เสียบไปเลยครับเราก็ลายวายสายไปนะครับเพื่อจะให้การควบคุมชุดนี้ง่ายครับ ใกล้ๆครับก็วายสายไปเลยครับ ครับ อันนี้ครับ ทีนี้การปรับการตั้งก็ไม่มีอะไรครับการใช้งานก็ เปิดครับ on ครับ อันนี้คือปรับ speed พัดลมนะ High Medium Low นะครับ High Medium Low นะครับ ตามใจชอบเลยครับปรับไว้ ตอนแรกๆก็ปรับไว้แรงๆเลยนะครับเพื่อที่ ให้ห้องระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้คือตัวตั้งนะครับตั้งไว้กี่สมมติว่าผมตั้งไว้25องศานะครับตัวเห็นบากๆอยู่นี่ไหมครับตรงกับเลข25คือเราตั้ง อุณหภูมิไว้ที่25องศานะครับอุณหภูมินะครับพอถึง25องศาถึง25องศากล่องรูมตัวนี้ก็จะสั่งคอมเพรสเซอร์ชุดนี้ตัดไปนะครับ ตัดก็คือไม่จ่ายไฟเข้าที่คอมสายสีน้ำเงินนี้ครับ ก็จะมีไฟไปเลี้ยงนะครับคอมเพรสเซอร์ชุดคอยล์ร้อนก็จะตัดไปนะครับทำงานในชุดคอยล์เย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับครับ สวัสดีครับ